สวัสดีครับ ผมสุพจน์คนน่ารักวันนี้นะครับกระบะซิ่งออกอีกหนึ่งคันนะครับในส่วนของวันนี้พร้อมส่งมอบนะครับนี่นะครับลูกค้าเจ้าของรถใหม่ป้ายแดง ตู้ซิ่งกระบะซิ่งนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ การที่เรานะครับรับรถวันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับนี่นะครับ วัยรุ่นนะครับ อาจจะไม่วัยรุ่นแต่ดูวัยรุ่นนะนี่ตู้ซิ่งแม็กซิ่งตอนเดียวแบบนี้นะครับ อยากให้คุณพี่นะครับ ช่วยคอมเมนต์ในส่วนของการเซ็นสัญญานะครับ แล้วมารับรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่
บริการดีครับ
บริการดีนะครับนี่นะครับ อนุมัติในส่วนของที่เราตกลงกันไว้ด้วยนะตามที่เราตกลงกันไว้เลยเนาะตามเงื่อนไขที่ตกลงไว้เลยนะนี่นะครับ
ผ่าน
อยากได้รถไปทำมาหากินนะครับ เราช่วยกันดันอาชีพเกษตรกรนะครับ ผู้ใหญ่บ้านรับรองใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านรับรองรับรถได้จริงวันนี้นะครับ สมใจหมายแล้วตอนเดียว ตู้ซิ่ง พร้อมแต่งแม็กซิ่งนะครับรับรถจดตามโปรที่กำหนดไว้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่นะครับ ที่ให้ผมดูแลนะ แล้วก็มีการตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าให้รถคันนี้ไปหาเงินหาทองล้อหมุนได้เงินล้อหมุนได้ทองต่อยอดในธุรกิจให้เป็นร้อยล้านพันล้านเลยนะครับคุณพี่นะครับขอบคุณมากนะคร
คัรับ
บ อยากออกรถกระบะแต่งซิ่งแบบนี้นะครับวัยรุ่นตู้ซิ่งแม็กซิ่ง หาผมได้เลย สุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีนะครับ